ก็สวัสดีครับผม ต้อนรับคุณคนเข้าสู่กิจกรรม Croaking Daruma ครับผม ก็สำหรับอันแรกผม มันจะเป็นตัวของ Pass ซึ่งจะมีแบบฟรีและก็แบบเสียตังค์ครับผม โดยเสียตังค์จะจ่าย ห้าสิบเจ็ด ในการปลดล็อกครับผม ซึ่งเราจะแค่ทำภารกิจที่มันให้มาไปเรื่อยๆก็จะรับของตามนี้ครับผม เราแค่ทันนั่นแหละ โอเคผม ต่อไปก็จะเป็นไอ้ส่วนของกิจกรรมนี้ผม ก็ถ้าเปิดมาตอนแรกมันจะเป็นการให้เลือกตัวละครก่อนนะ โดยผมเป็นผมจะเลือกทีมเซตนี้บอก เซตไอข้างบนนี้ผม ซึ่งผมจะเน้นเป็นตัวของไอตัว buff แวมไพร์ผม ซึ่งตัวละครเนี่ยผม ตอนที่เรียกตัวแต่ตัวมันจะมี skill พิเศษไอข้างล่างเนี้ยครับผมสอง skill ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความสามารถของไอสอง skill นี้ให้ฟัง แต่เดี๋ยวขอจะไปนี้ก่อน โอเค เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น มันก็แรงเกินผม ก็โหมดนี้ผม มันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชั้นนะผม ซึ่งถ้าเราผ่านทั้ง สิบเอ็ด ชั้นแล้ว เราจะเหมือนจะได้ เอ่อ มิตามะสุ่มกับไอ้พวกดารุมะแดง เมื่อกี้แดงทีนึงกูยังงงเลย ใช่ปะ ไป ก็ถ้าสมมุติเราแพ้ผม มันก็จะทำเราก็จะทำการ reset ใหม่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมเล่นไปจนถึงด่านที่สิบเอ็ดก่อนนะผม เดี๋ยวมาอธิบายตัวความสามารถตรงพวกนี้กัน
แล้วก็สำหรับการเพิ่มไอเรื่องตรงนี้ผมก็ทำง่ายๆผมก็คือการเอาตัวที่มีความสามารถแอปนี่ผมข้างล่างมาใส่ผมซึ่งเดี๋ยวใส่โอเคก็ได้คาตานะนี่มาฮะถึงเวลาสรุปแล้วสิ เฉยไหลปับเรียบร้อยผม เป็นไงจังไว ตรงนี้ไม่ใช่ร้านค้ากบ ร้านค้ากบสิ ปับ อ่ะเรียบร้อยผมแนะนำให้ใช้กันนะผมไอ้เนี่ยผมพูดจริงนะส่วนตัวมุมมองผมนะไอ้บัฟกลุ่มของแวมไพร์ห้าตัวโกงสุดในบรรดาพวกละพูดจริงไม่มีอะไรโกงมากกว่านี้ สำหรับผมนะ แต่ทีนี้พวกคุณไม่ยินหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วแต่ผมให้พวกคุณเห็นความชิบหายและความคิดของไอ้ skill นี้ จะได้ครับ เอาตัวอ่าตัวนี้แต่ว่าตัวนี้อยากรู้แรงนะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไม่ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่า ไปเอาตัวอะไรไปวางวะ จำไม่ได้ เงาะผี ไม่ใช่กันโอเคผมมา โล่งไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวนะคิดได้ดิแปะไหล ไหลไหลโอ้โหไหลไหลไหล เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเล่นหมดนี้ตอนที่เขาไปสองอ่ะผมจะดีผมจะดีช้าๆคุณจะได้แบบฟินแบบเต็มอิ่มเลยว่าหืมมันฟินแค่ไหนสำหรับไอ้ทางนี้ผมคือจะได้เห็นถึงความฟินใจตัวผมด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมคิดไปก่อนเดี๋ยวผมได้ของกันนะ
ก็เมื่อจบครับผมมันก็จะได้รับไอเทมประมาณนี้ผมก็คือจะเป็นเศษดารุมะแล้วก็ดารุมะนี่ แล้วก็ของตามงานตามนี้ผมซึ่งมันจะ random เอา เจ็บโอเคโอ้โห โคตรสวย <laughs> skill พวกนี้ผมเงื่อนไขการปลดล็อกผมต้องมีตัวที่มีความสามารถเดียวกันอย่างน้อยสองตัวในการปลดล็อกเวลสองและก็สูงสุดคือห้าตัวในการปลดล็อกถึงเวลห้าผมสำหรับความสามารถแรกนะครับผมเป็นความสามารถของเคาน์เตอร์ ก็คือเวลสองผมเมื่อฝ่ายฝ่ายเราถูกฝ่ายตรงข้ามสร้างความเสียหายจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีสวนกลับไปโดยเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทับกับเอฟเฟกต์ของมิตามะผม เวลสามจะเพิ่มโอกาสเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลสี่ผมจะเพิ่มโอกาสเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลห้าครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามจบ turn จะสุ่มชิกิงามิทีมเราไปโจมตีปกติใส่ศัตรูตัวนั้นที่จบ turn โดยตัวที่โจมตีจะได้รับการลดการใช้ลูกไฟแล้วก็จะได้รับการฮิวผม ก็สำหรับ skill ต่อไปครับผม
Execution.
ก็คือ เออชื่อเดี๋ยวไม่รู้นะ <laughs> เวลสองครับผม หากโจมตีศัตรูที่มีเลือดน้อยหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage เพิ่มเติม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด เวลสามผมเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลสี่ผมเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเวลห้าผม เพิ่มเป็นโจมตีศัตรูเลือดน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคุณจะรับการลดลูกไฟและหิวผม ก็ต่อไปผม
Tactics.
เวลสองมีโอกาส เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนร่วมทีมจะตีแจมได้ครับผม เวลสามจะเพิ่มโอกาสเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลสี่จะเพิ่มโอกาสเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเวลห้าจะเพิ่มโอกาสเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโจมตีจะได้รับเอฟเฟกต์ฮิวผม ก็ต่อไปผม
Static.
skill ต่อไปเวลสองครับผม ทุกการกระทำครบ สิบห้า ครั้งของชิกิงามิทีมเราที่มีพลังโจมตีสูงสุด จะสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวนั้น เวลสามครับผม ลดการกระทำเหลือ สิบ ครั้ง เวลสี่ผม ลดการกระทำเหลือ ห้า ครั้ง และเวลห้าผม เพิ่ม damage เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และชิกิงามิตัวนั้นจะรับการลดลูกไฟและการฮิวผม
Ferocious.
ก็ต่อไปเป็น skill ที่ผมโคตรจะนำเสนอให้ทุกคนไปใช้ผม เพราะมันจะผ่านด่านง่ายมาก ก็สำหรับ skill นี้ผม เวลสองหากสร้าง damage แล้วศัตรูไม่ตายจะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุดสามขั้น เวลสามเพิ่ม damage เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เวลสี่เพิ่ม damage เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์และเวลห้าผมเพิ่ม damage เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อสร้างความเสียหายใส่ศัตรูจะได้รับ เอ่อไม่ใช่ครับผม สำหรับเวลห้าผมเพิ่ม damage เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อฆ่าศัตรูได้ จะได้รับลูกไฟสามลูก และได้รับ turn ใหม่เพิ่ม หรือได้รับ turn เพิ่ม แต่หากฆ่าไม่ได้จะได้รับเอฟเฟกต์การลดลูกไฟและ heal แทนครับผม ซึ่งไอ้ตรงแบบนี้ขออธิบายก่อน ไอการที่หากฆ่าศัตรูไม่ตายคือสมมติฮิตแรกตีไปฆ่าไม่ตายไอฮิตนั้นอ่ะมันจะเพิ่ม damage ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งไอเนี่ยความหมายของเวลห้าคือเพิ่ม damage ไปเลยต้องโก้งหกสิบเปอร์เซ็นต์ คือตรงตีฮิตแรกอ่ะจะเพิ่ม damage ไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฮิตสองมันก็จะแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตสามก็แรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอที skill นี่มันดีคือมันได้รับลูกไฟคืนมาผม คือมันเหมือนแล้วก็ได้รับ turn เพิ่มด้วย มันกลายเป็นว่าไหลได้รูครับผม ซึ่งตามที่ให้ดูไปไอการ ไอการผ่านสิบเอ็ดชั้นอะนั่นแหละ บอกเลยว่าโคตรมัน ต่อไปผมที่เป็นรูปดาบของยูโตฮิเมะผม
Skillful.
ก็เวลสองเพิ่ม damage จากการโจมตีปกติ สิบเปอร์เซ็นต์เวลสามการโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายแบบกระจายซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นความเสียหายแบบ True Damage เวลสี่ผมเพิ่ม damage จากการโจมตีปกติเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเวลห้าผมเพิ่มความเสียหายกระจายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์และเป็น damage แบบ True Damage และได้รับเอฟเฟกต์ heal ผม ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ skill รูปอะไรวะ อ่าเหมือนเป็นวงเวทอะไรสักอย่างหนึ่งสีเหลืองๆอะ
Equilibrium.
<laughs> สำหรับเวลสองผมจะเป็นการลดพลังป้องกัน สามสิบ หน่วย เวลสามผมจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย หน่วย เวลสี่ผมจะเพิ่มเป็น สองร้อย หน่วย และเวลห้าครับผมศัตรูแต่ละตัวจะได้รับ damage ทางอ้อม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดเมื่อสิ้นสุดการกระทำ เราจะได้รับลูกไฟและเอฟเฟกต์ heal ผม ก็อันสุดท้ายผมจะเป็น skill สำหรับไอ้พวกกบครับผม ไอ้กบที่มันก๊อป มันแต่งตัวเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ผม <laughs> ซึ่งบอกเลยว่า skill ผมโคตรชอบมาก เวลสองครับผม เพิ่ม status หรือค่าสถานะทีมเราอะ ให้กับชิกิงามิในทีมทั้งหมดนะ สามเปอร์เซ็นต์และจะเพิ่ม damage ให้สำหรับพวกกบเท่านั้นนะ ไอ้พวกกบอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเวลสอง และเวลสามผม ลดการใช้ลูกไฟทีมเราทั้งหมดสองลูก เวลสี่ผมไอเวลสี่ผมโคตรชอบมากเลย หากศัตรูเป็น เอส เอส อาร์ ที่เป็นตัวเดียวกับที่พวกกบมันคอสเพย์อย่างเช่นคางุยะที่เป็นกบคอสเพย์ฝ่ายตรงข้ามซื้อศัตรูเป็นตัวละครของคางุยะแบบ เอส เอส อาร์ ปกติ จะทำการขโมยหรือดูดค่า status ของตัวละครตัวนั้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้แก่ตัวมันเอง ครับผม แล้วก็เวลห้าครับผมไอเวลห้าเป็นเวลที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะ ก็คือ มันจะทำการอัญเชิญลูกพี่กบมา <laughs> ช่วยในการต่อสู้ครับผม ซึ่งบอกเลยลูกพี่กบมันโคตรโหด มันเอาไว้เล่นขำๆได้ผมสำหรับไอทีมกบนะ <laughs> บอกเลยว่าสนุกมากสำหรับทีมกบผม ก็ สำหรับการอธิบาย skill ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ผม แล้วก็เดี๋ยวที่ผมอธิบายยังไม่เคลียร์แล้วก็ยังไม่เสริมก็คือ ไอ้ตรงการเข้าผม คุณจะเห็นไอ้ตรงใบข้างบนก่อนผมจะเข้าผม ไอ้ใบนั้นจะเป็น บัตรเข้าผม ซึ่งมันจะมี เอ่อ ไม่ใช่ดิ <laughs> เอางี้ดีกว่า ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ผม แล้วก็หากผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ไป อันนี้ครับ